คุยกับปันปันวันนี้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย <laughs> ขณะนี้เวลา สามทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่นอนเลย สามทุ่มครึ่งแล้ว ยังไม่นอนเลย หนูปันเพราะอะไรถึงยังไม่นอน ทำไมหนูปันไม่นอน <laughs> เล่นอย่างเดียวเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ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 เอาลุงถอยละลุงถอยละเอาตามมาตามมาแล้วตามมา หนึ่ง สอง สามเอาตามลุงมาแล้วมานี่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 เร็ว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 ว้ายไม่มา อะไรครับง่วงยังง่วงยังง่วงยังลูก ง่วงยัง หนูง่วงยังครับ ง่วงนอนนะง่วงนอนนะ หนูง่วงยังหนูง่วงยังอาเจ้า เขาก็ประมาณนี้แหละครับ วันนี้คงจะไม่ง่วงแล้วครับ ไปหาเปลไปหาเปลแล้วไปหาเปล ตะตะตะระตะตะ ตะตะระตะตะเอาหาเปลหาเปล หนึ่งสองสาม bye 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 ลุงจะปิดกล้องแล้ว bye bye ก่อนนะ คุยอะไรครับจะคุยอะไรก่อน คุยอะไรคุยอะไรบอกมาจะคุยอะไรจะคุยอะไร โอ้หนูจะคุยโอ้กล้องขยับเร็วไปหน่อยหนูจะคุยอะไรครับ คุยเรื่องอะไรดีนะหนึ่ง สอง สาม พอยังพอยังพอได้แล้วเนาะ พอเนาะ คุยกับปันปันตอนนี้จบแค่นี้พอเนาะ อะไรอีกเนี่ย จะมีต่ออีกจะมีต่ออีก อะไรอะไรอะไรพอก่อนนะพอก่อนนะโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย ทำไงบ๊ายบายทำไงบ๊ายบาย